สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำกระถาง เพาะคะน้ากันนะครับ มีขวดเปล่าแล้วก็มีกรรไกร มีหัวแรงหนึ่งอันอ่ามาเจาะกันเลยครับ เจาะไปเลยครับ ขวดเปล่าเรากินน้ำไปแล้วขวดอย่าทิ้งครับนำมาใช้ประโยชน์ได้ครับ ตัดเลยครับ ตัดรอบๆเลยครับ ตามรวงยาวของกระถาง ตามรวงยาวของขวดนี่นะครับ ตัดไปเลยครับ ท่านผู้ชมตัดเลยครับ อ่า เสร็จแล้วเราได้กระถางแล้วครับนี่มันจะไปเพาะคะน้าครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะรูรอบๆนะครับอ่าหัวแรงเจาะไปเลยครับ เจาะรอบๆเลยครับ เพื่อจะได้เป็นรูระบายน้ำครับ เจาะรอบๆไปเลยครับ อ่า เสร็จแล้วเรามาเจาะด้านล่างอีกครับ อ่า หัวแรงก็ซื้อตามร้านยี่สิบบาทนะครับ มีขายครับ ซื้อมาทิ้งไว้ใช้ประโยชน์ อ่าเสร็จแล้วอ้าวไปเพาะคะน้ากันนะครับไปเตรียมดินเพาะกันเลยครับ อ่าเราจะใช้สองกระถางนะครับที่เราตัดเมื่อกี้นะครับ อ่าเรานำดินมานะครับดินเราซื้อตามท้องตลาดนะครับถุงละสิบห้าบาทครับ เอาดินผสมใบไม้ลงรองพื้นไปก่อนนะครับ ผสมปุ๋ยหมักอ่ารองพื้นไปนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่พอประมาณ อ่าเราก็เขี่ยให้มันเสมอหน่อยครับ อ่าเสร็จแล้วเราจะมานำดินขุยมะพร้าวผสมแกบเผาครับโรยไปครับ เราจะเป็นดินที่ละเอียดครับเราจะได้เอาเมล็ด คะน้าลงเพาะครับ อ่าโรยไปเลยครับ อ่าเขี่ยให้เสมอครับ อ่านำเมล็ดคะน้ามาเลยครับนี่ซื้อตาม ตลาดขาย เมล็ด ผักทั่วๆไปนะครับมีขายครับ ซองละ สิบกว่าบาทครับ อ่าแกะมาเลยครับ หนึ่งซองเราจะใช้สองกระถางพอดีนะครับ เราจะเพาะให้เขาโตก่อนแล้วเราถึงจะเอาไปแยกอีกต่อหนึ่งครับตอนนี้เราจะเพาะก่อนครับอ่าโรยไปทั่วๆเลยครับ ท่านทำไว้ หลังบ้านเพาะไว้ปลูกไว้ก็ได้กินนะครับ ปลอดสารพิษด้วยครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็นำดินขุยมะพร้าว โรยอีกหน่อยหนึ่งครับทับเมล็ดให้เมล็ด เขาจะได้ชุ่มชื่นเวลาเรารดน้ำครับ อ่าโรยทับไปอีกหน่อยครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำมาลดครับ สำหรับน้ำนี่ท่านจะลดเช้าหรือลดเย็นก็ได้นะครับแต่ต้องลดทุกวันนะครับ สะดวกเช้าก็ลดเช้าสะดวกเย็นก็ลดเย็นนะครับ อ่าลดไปเลยครับ น่าจะสักอาทิตย์หนึ่งแล้วครับเขาจะน่าจะ โผล่ขึ้นมาจากดินนะครับเดี๋ยวเรามาดูติดตามผลงานกันต่อนะครับ สักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบอย่าลืมกดติดตามคลิปของเราด้วยนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ